กราบสวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางเนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยของปู่ขุขันธ์เนาะค่ะ ก็มี FC เนาะค่ะ หลายท่าน FC หลายคน หลายท่านที่คอมเมนต์เข้ามาว่า ตามแนวทางรัฐบาลไทยของปู่ขุขันธ์นำแน่แอดว่าซั่น ก็เนี่ยกำลังตามให้แล้วเนาะค่ะ ปู่ก็ได้ส่งมาให้ ได้ไลน์ให้แอดแล้ว ปู่บอกว่าให้พูดเอาเองโลด เพิ่นว่า เพราะว่าคลิปที่แล้วนั่นปู่เพิ่นเว้าแล้วเนาะ ปู่ก็สิติดภารกิจทางสงฆ์เนาะค่ะ ก็จะไม่ได้มาพูดให้ได้ยินเสียง แต่ว่าแนวทางขนมลาวเนาะค่ะ ไปทางเพื่อนบ้าน ก็จะได้ยินเสียงปู่พูดอยู่เนาะค่ะ ก็คือวันที่ 18 เพราะว่าเพื่อนบ้านเพิ่นก็หยุดคือกันเนาะค่ะ หยุดเน่า หยุดสงกรานต์ คือวันเนี้ยวันที่ 14 วันที่ 14 เมษายน 2568 แอดกำลังพูดอยู่นี่ก็คือวันที่ 14 ช่วงบ่ายๆ เย็นๆ เนาะ เพราะว่าหลังจากได้พูดคุยกับปู่ขุขันธ์นี่ แนวทางรัฐบาลไทย ก็เลยถามละเอียดเนาะค่ะ แอดจะถามละเอียดแหน่จักหน่อยอยู่ ย้าน FC เพิ่นบ่ได้เนาะ สำหรับ FC ขาประจำของปู่มาแล้วเด้อรัฐบาลไทย ส่วนรัฐบาลลาวก็เจอกันวันที่ 18 เนาะค่ะ พูดจริงเสียงจริงของปู่ขุขันธ์ทางช่องโจพารวย ก็ใจเย็นไว้ก่อนเนาะค่ะ บางคนก็ว่า อุ้ย อันเพิ่นหยุดเฮ็ดอีหยังเนาะ <laughs> ว่าเพิ่นหยุดเฮ็ดอีหยังเนาะ เพื่อนบ้านนี่เนาะ ว่าซั่น ขนมลาวเนาะ บ่อยากให้หยุด เพราะว่าเพิ่นยามไว้ค่ะ <laughs> เพิ่นยาม เพิ่นได้ขนมลาวเนาะ ก็เลยว่ารอวันที่ 18 เด้อจ้ะ เสียงจริงจากปู่ขุขันธ์เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ปู่ก็ได้มอบหมายให้ทางโจพารวยเนาะค่ะ ทางช่องให้มาเว้ามาบอก เอามาออกคลิปให้ FC ได้รับชมรับฟังกัน รัฐบาลไทยเนี่ย เพิ่นวิเคราะห์แบบไหนเนาะ วิเคราะห์เจาะลึก แต่ว่างวดที่แล้วนั่นบ่ได้ลงคลิป บ่ได้ลงช่องเนาะค่ะ แต่ปู่ว่าเพิ่นก็ให้ในไลน์กลุ่มของปู่เนาะค่ะ ไปที่ 87 เข้าอยู่ 87 ว่าซั่น วันนี้เพิ่นก็เลยว่า เอ้า ให้มาเว้า คือว่าเคยลงไปรอบนึงแล้วล่ะจ้ะ ลงช่องไปรอบนึงแล้ว ปู่ก็ฟันที่ 5 เนาะค่ะ ฟันที่ 5 รูด 5 ก็ย้อนไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้ค่ะ แต่ว่างวดนี้ปู่ก็ยัง 5 คือเก่าอยู่เด้ค่ะ เอ้า ปู่ว่าจั่งใด อันนี้เป็นที่ปู่ส่งมาให้แอดเนาะ นี่ค่ะ ปู่ส่งมาให้แอดจะเป็นแบบนี้ ขนมไทยวิเคราะห์เจาะลึก เดี๋ยวแอดจะเขียนให้ใหม่เนาะ ของปู่มีล่างไหมคะ แต่ว่าแอดสิเขียนล่างให้นำ ปู่ว่าล่างสิเป็นตัวนี้เด้อซั่น จากการวิเคราะห์เจาะลึกของปู่ขุขันธ์เนาะค่ะ ขนมไทย กินขนมลาวแล้วก็สิไปกินขนมไทยต่อเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทยเด้อค่ะนี่ FC 16 เมษายนเนาะค่ะ ไทยกับลาว <laughs> ถ้าพูดถึงว่าแนวทางรัฐบาลไทยกับลาวก็ของปู่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็รับชมรับเบิ่งกันก่อนเนาะ ถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้กับทางช่องแหน่เด้อจ้ะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะ กดติดตามไว้นำแน่เนาะ คันบ่ถูกใจก็บ่ว่ากันเนาะ ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น สนับสนุนลอตเตอรี่ไทยเนาะค่ะ หลังจากที่ปู่ส่งมาให้แล้วก็แอดได้พูดคุยเนาะค่ะ ปู่ว่าถ้าวิ่งเนาะค่ะ ถ้าวิ่งรูด ถ้าเป็นวิ่งเป็นรูดเนาะค่ะ บนเนาะค่ะ ปู่ให้ 5 เนาะค่ะ ตัวรองก็คือ 4 เนาะค่ะ 5 รอง 4 สามตัว เลขกำลังวันเนาะค่ะ ส่วนเลขกำลังวันพุธ ปู่เขียนให้แอดว่ามี 4 มี 1 มี 5 มี 9 มี 8 มี 2 เนาะค่ะ นี่กำลังวันพุธ ใครอยากเบิ่งก็ได้เนาะค่ะ ที่เขียนไว้ กำลังวันพุธ เดี๋ยวสิขออนุญาตเขียนให้เบิ่งก่อนเนาะ เลขออกวันพุธก็จะมี 4 เนาะค่ะ มี 4 มี 1 มี 5 มี 9 มี 8 เนาะค่ะ มี 2 เนาะ มีกำลังวันพุธ วิเคราะห์เจาะลึก วิเคราะห์เจาะลึกจากปู่สามตัวนะคะ สามตัวปู่ขุขันธ์ให้มา มี 759 เนาะค่ะ แล้วก็ 749 สามตัว แล้วก็ส่วนสองตัวบนเนาะค่ะ ปู่ให้ 95 เนาะค่ะ ปู่ให้ 95 ปู่เลยโทรบอกว่าให้เปลี่ยนเป็น 59 แทนเนาะค่ะ เปลี่ยนเป็น 59 มันสิได้สัมพันธ์กัน เพราะว่าวิ่งรูด 5 พุ้นนะ ก็มี 59 เนาะค่ะ ตัวแรกมี 59 แล้วก็ 49 แล้วก็มี 57 เนาะค่ะ แล้วก็มี 79 แล้วก็มี 47 95 ปู่ว่าให้เป็น 59 แล้วก็ 49 57 แล้วก็ 79 แล้วก็ 49 เนาะค่ะ เน้นที่ ปู่ว่าเน้นตัว 59 กับ 57 เพิ่นเน้น 59 กับ 57 อันนี้คือเลขบนเนาะ จากการวิเคราะห์เจาะลึกขนมไทย ขนมลาวนี่เจาะแม่นๆ นี่ค่ะ ขนมลาว ก็ลองเบิ่งขนมไทยนำแน่เนาะค่ะ เอา เน้นที่ 5 แล้วก็ 759 เนาะค่ะ สองชุดนี่ก็สามตัวเพิ่นเน้นทั้งสองชุดนะคะ กันไว้กับหกประตูโลดเด้อ เพิ่นว่า มี 59 เนาะค่ะ กับ 57 ตัวเน้น สังเกตดูที่ขีดหมึกนะคะ หมึก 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 สีแดงเนาะค่ะ ตัวเน้น มีตัวเน้นให้สำหรับงบหน่อยนะคะ ขนมไทย แล้วก็ล่างเนาะค่ะ ที่ส่งมาให้บ่มีล่างไหมคะ เลขล่างเนาะค่ะ เอา ว่างั้นเขียนถามอยู่ว่าวิ่งรูดตัวใดเนาะล่าง ปู่ก็คือสิเป็น 0 นี่ล่ะค่ะ วิ่งรูดน่าจะเป็น 0 เอ้า วิ่งรูดล่าง เพราะว่าปู่พูดมาจั่งซี้ก็น่าจะเป็น 0 เนาะ 0 เม็ดเดียว แล้วก็จับให้มี 02 เนาะค่ะ 02 03 04 06 อีกตัวหนึ่งจะเป็น 05 เพิ่นว่า แต่ว่า 05 มันค่อนข้างดังว่าซั่น ปู่ว่า 05 มันดังก็คือจั่งงวดไปลาวเพื่อนบ้านเนาะ <laughs> เพิ่นว่า 95 ว่าซั่น จับให้ 94 แล้วก็ 96 ข้าม 95 เพิ่นว่า 95 มันออกแล้ว เพิ่นก็เลยบ่จับคู่ให้ ปรากฏว่าเลขลาวเพิ่นก็ออก 95 เนาะ ข้าม 05 แหมค่ะ เอ้ย ข้าม 95 พูดผิด อันนี้ก็คือกันนะคะ 02 03 05 ข้ามนี่ค่ะ 04 แล้วก็ 06 นี่ 04 05 เพิ่นข้ามนะคะ เอ้า ผู้ใดชอบ 05 ก็เอาโลดเนาะค่ะ แต่ว่า 05 ดังแล้วตอนนี้ เพิ่นก็เลยบ่ลงให้เนาะ บัดนี้อาจสิเว้าความฝันนี่บัดนี้ ความฝันพระที่อยู่กับปู่คูขันนี่แหละ เพิ่นฝัน พระองค์เนี้ย บ่แม่นปู่คูขันฝันเด้ พระฝัน ฝันว่าถืกรางวัลที่ 1 30 ล้าน ถูกรางวัลที่ 1 30 ล้าน เพิ่นว่า เลขที่เพิ่นถืกเพิ่นจำได้แต่เลขสามตัวท้าย จำได้แต่เลขสามตัวท้ายเนาะค่ะ เลขความฝัน ก็คือ เอาคือเขียนเต็มเบิดแล้ววันนี้ เขียนตรงไหนล่ะ เขียนตรงนี้ก็ได้เนาะ เอฟซี ฝันเนาะ ความฝันเนาะ แอดเขียนเต็มหน้ากระดาษเบิดแล้ว ความฝันของพระองค์นี้เพิ่นฝันว่าเพิ่นถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ก็คือถูก 30 ล้าน เลขที่เพิ่นถืกเนาะค่ะ เพิ่นจำได้แต่เลขท้ายสามตัว เขียนตรงนี้เนาะ 259 นี่ค่ะ บ่แม่น ไม่ใช่ปู่ขุขันธ์ฝันเด้อค่ะ เอฟซี แต่ว่าเป็นพระอีกองค์หนึ่งเพิ่นฝันเนาะค่ะ พระอีกองค์หนึ่งเพิ่นฝันไหมคะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นถืกรางวัลที่ 1 30 ล้านเนาะค่ะ ถูกรางวัลที่ 1 30 ล้าน เลขที่ถืกคือ 259 นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ชัดเจนไหม นี่ค่ะ วิเคราะห์เจาะลึกเนาะค่ะ ขนมไทย งวดวันที่ 16 เมษายน 2568 วิ่งรูดบน 5 เนาะค่ะ เน้น 5 รอง 4 เนาะค่ะ กำลังวันพุธมี 4 มี 1 มี 5 มี 9 มี 8 มี 2 สามตัว 759 749 เน้นทั้งคู่เนาะค่ะ เน้นทั้งคู่ จับคู่สองตัวมี 59 49 57 79 49 เน้นไปที่ 59 กับ 57 ล่างเนาะค่ะ ส่วนล่าง วิ่งรูดล่าง 0 เม็ดเดียว 02 03 04 06 ปู่เน้นให้ 03 กับ 04 03 นี่จะตรงกับความฝันเนาะค่ะ ความฝัน ของพระอีกองค์หนึ่ง เพิ่นเว้าสู่ฟัง เพิ่นว่าเลขละ เพิ่นถืกรางวัลที่ 1 30 ล้าน แล้วก็เลขท้ายลอตเตอรี่ นั่นก็คือเลข 259 เนาะ แต่ไม่ใช่ปู่ขุขันธ์ฝันเด้อ เอฟซีฟังเด้อ ไม่ใช่ปู่ขุขันธ์ฝัน แต่ว่าเป็นพระอีกองค์หนึ่ง เพิ่นฝัน เพิ่นเว้าให้ปู่ขุขันธ์ฟัง คันแม่นเพิ่นฝันแม่นเนาะ ก็พิจารณาเบิ่งเนาะ แต่ว่าถืก 30 ล้าน หรือจะเป็น 3003 นี่ก็บ่จักเด้อ เพราะว่ามันมีอยู่แล้วเนาะ แอดก็บ่เขียนละ มีอยู่แล้วอยู่ตรงนี้เนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง บาดนี้ 59 ก็มาชนกับเลขปู่ขุขันธ์แม่ล่ะนี่ 59 ก็มาตรงกับเลขปู่ขุขันธ์พอดี ของปู่เพิ่นสิเป็นเลขวิเคราะห์เนาะ วิเคราะห์เจาะลึก เหมือนกับวิเคราะห์เลขลาวล่ะ เพิ่นก็คือจั่งเข้าดีแท้ ก็ขอให้เข้าดีเหมือนเลขไทย เอ้ย เลขลาวเด้อ จั่งใดขนมไทยก็ขอให้แม่นๆ คือขนมลาวเนาะค่ะ ปู่เนาะ เอฟซีเนาะ แคปไว้เบิ่งค่ะ แคปเลย ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลาง ในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ใครกดให้ ให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อ งวดนี้ ถืกถึงสามตัวสองตัว บนตัวล่างเนาะ ให้เฮงให้ปัง ให้ร่ำให้รวย ใครยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้เนาะค่ะ บ่เคยรวยก็ให้รวยซะเด้อ เอฟซีเด้อ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ก็ใครที่รอเลขลาวเนาะค่ะ รอแนวทางลาวพัฒนาปู่ขุขันธ์ เจอกันวันที่ 8 เอ้ย วันที่ 18 เสียงจริง พูดจริงเนาะค่ะ เสียงจริงจากปู่ขุขันธ์ วันที่ 18 เอฟซี ตอนนี้ก็ไปรวยรัฐบาลไทยก่อนเนาะค่ะ บ่เห็นคนสวยคนงามเหมือนขนมลาว <laughs> บ่ได้ไปสองมื้อ รัฐบาลไทยก็ใช้สติปัญญาตัวเองด้วยเด้อ สามตัวก็อย่าลืมจับไว้นำแน่เนาะค่ะ 10 บาท <laughs> ลอตเตอรี่ไทยเนาะ แต่ว่าคันไปเอกชนก็หกประตู <laughs> แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็สนับสนุนลอตเตอรี่ไทย สลากกินแบ่งไทยเนาะ ก็ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ที่คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้ทางช่องแอดเนาะ ที่รอแนวทาง แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆ เด้อค่ะ ที่คอมเมนต์มา แล้วก็ติดตามด้วยดีตลอดมาเนาะค่ะ คลิปใดลงคลิปใดอาจารย์ท่านใดก็เบิ่งให้เด้อ เอฟซีเด้อ เบิ่งให้ทุกๆ คลิปแน่ คอมเมนต์มาให้หลายๆ แน่จ้ะ เปิดค่าการมองเห็นกับทางช่องโจพารวยด้วยนะคะ ขอกราบขอบคุณหลายๆ ปีใหม่ไทยสงกรานต์ก็ขอให้ชุ่มฉ่ำเย็นเนาะค่ะ รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ ไหว้พระเป็นสิริมงคลเนาะค่ะเนาะ สรงน้ำพระ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ